งานมั่นที่สวยงามดั่งความฝันขององค์มงกุฎราชกุมารทุกคนต่างยินดี ทั้งที่ตำแหน่งคู่มั่นขององค์มงกุฎราชกุมารมันควรเป็นของข้า ชิงชีวิตพลิกลิขิตชะตา ตั้งแต่วันที่เธอคนนั้นก้าวเข้ามาชีวิตของข้าก็ไม่เหลืออะไรสักอย่างแมเดียนั้นเป็นเพียงแค่ตัวอิจฉาหากพระเจ้ามีอยู่จริงได้โปรดให้โอกาสข้าสักครั้งให้ข้าได้แย่งชิงทุกอย่างของเธอคนนั้นมา ข้าได้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ในร่างของคู่มั่นองค์มงกุฎราชกุมาร ลิขิตชะตาของสองสาวทั้งสองถูกสับเปลี่ยน ความลับที่ถูกซ่อนภายใต้ใบหน้าที่ใสซื่อบทสรุปชีวิตที่พลิกผัน เรื่องใหม่สุดฮิตในปี 2020 ชิงชีวิตพลิกลิขิตชะตา